ปีนี้เนี่ย AMATA ตั้งเป้านะครับยอดขายที่ดินใหม่เนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นนะครับ 10-20% นะครับนะก็เป็นประมาณสัก 1,000 ถึง 1,100 ไร่ในปีนี้ AMATA เองนะยังมี
ครับ
upside เพิ่มเติมอีกก็คือมาจากการขายโรงงานสำเร็จรูปจำนวน 25 แห่งนะครับในปีนี้นะที่จะทยอยขายออกมาพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย
ครับ
85,000 ตารางเมตรต้องกล้าซื้อตอนที่คนอื่นเขากลัวแต่ต้องอยู่บนพื้นฐานว่ามันจะต้องไม่เจ๊ง
ยืนได้อาจจะมีโอกาส rebound ดีดตัวกลับขึ้นไป ส่วนโซนแนวต้านก็มี 19 แล้วก็เส้น 5 วันก็อยู่สัก 19.60 บาท
เอาละครับคุณเอครับขยับมาที่หุ้นเด่นจากหลักทรัพย์ CGS CIMB ประเทศไทย นะคุณเอเลือกใครครับ
ครับ ธีมที่เราเลือกมาก็คือเป็นในลักษณะของตัวหุ้นที่ oversold ลงมานะคือพูดง่ายๆเลยว่า ดีทั้งพื้นฐานดีทั้งเทคนิคนะครับนะก็คือ
อืม
good เขาเรียกครับ good company แล้วก็ good timing นะครับ good company good timing ของเราคืออะไรก็คือตัวแรกคือ
ครับ
AMATA นะครับนะตัว AMATA เนี่ยนะครับพื้นฐานดีอยู่แล้วนะครับอย่างที่บอกไปนะครับนะ ปีนี้เนี่ย AMATA ตั้งเป้านะครับยอดขายที่ดินใหม่เนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นนะครับ 10-20% นะครับนะก็เป็นประมาณสัก 1,000 ถึง 1,100 ไร่ในปีนี้นะครับนะก็ต้องบอกว่า
อืม
มีโอกาสที่จะ achieve นะครับในเรื่องของเป้าหมายเขาพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งยอดขายที่ดินในประเทศนะครับแล้วก็ยอดขายที่ดินในต่างประเทศก็คือส่วนใหญ่อยู่ในเวียดนามด้วยนะครับนะเวียดนามเนี่ยตั้งเป้าอยู่ที่ประมาณ
อืม
422 ไร่นะครับนะก็น่าจะมีโอกาสฟื้นตัวกลับมาได้คือจริงๆเศรษฐกิจเวียดนามเนี่ยค่อยๆกลับมาฟื้นแล้วนะครับนะแต่ว่าตลาดหุ้นเวียดนามเองอาจจะดูแบบตกใจนะเมื่อกี้ลงไปต่ำ
ครับ
1,300 นะครับนะลงมาลึกเลยนะปีนี้นี่เวียดนามนี่ถือว่าลงหนักเพราะปีที่แล้วเนี่ยขึ้นมา
อืม ครับ
37% ปีนี้เนี่ยน่าจะลงมาประมาณ 15% แล้วนะครับเวียดนามนะครับขึ้น มาได้เรื่อยแล้วก็ลงลิฟต์มาเลยนะครับนะลงเร็วมาเลยนะครับแต่ต้องบอกว่าเศรษฐกิจยังค่อยๆฟื้นตัวได้ดีอยู่จำนวนผู้ติดเชื้อโควิดก็เริ่มน้อยลงแล้วนะครับนะแล้วก็เราก็เลยมองว่าการเปิดประเทศนะครับแล้วก็การฟื้นตัวของเศรษฐกิจน่าจะเอื้อในเรื่องของการขายที่ดินทั้งในประเทศแล้วก็ในเวียดนามให้กับทางด้านของตัว
อืม
AMATA ด้วยนะครับ
อืม ครับ
AMATA เองนะยังมี upside เพิ่มเติมอีกก็คือมาจากการขายโรงงานสำเร็จรูปจำนวน 25 แห่งนะครับในปีนี้นะที่จะทยอยขายออกมาพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย
ครับ
85,000 ตารางเมตรนะครับนะเราคาดว่าตรงนี้เนี่ยนะครับก็น่าจะช่วยเพิ่ม upside กับตัว AMATA ได้ด้วยนะครับปีนี้เนี่ยคาดว่าเป็นปีที่ turnaround ของ AMATA นะครับนะกำไรคาดว่าจะเติบโตทั้งสิ้น 42% นะครับนะราคาหุ้นปัจจุบันที่ผมบอกไปแล้วเมื่อกี้ตอนต้นว่าตอนนี้ลงมาโอ้โหเมื่อวานปิด
อืม
18.2 เนี่ย oversold หนักมากนะครับแล้วก็ upside เนี่ยถ้าดูจากราคาเป้าหมายของเราเองเนี่ยนะครับเราให้เป้าหมายอยู่ที่
ครับ
24 บาท 60 สตางค์นะครับ
อืม
24 บาท 60 สตางค์นะครับนะ upside เยอะเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเองก็ต้องบอกว่าอันนี้ดีทั้งในเชิงของตัว
ครับ
fundamental คือ upside สูง แล้วก็ทางด้านของตัวเทคนิคก็คือ oversold แล้วนะครับน่าจะเริ่ม
อืม
มี downside risk จำกัด แล้วก็น่าจะฟื้นตัวกลับได้นะก็เลยเลือกอมตะเป็น
ครับ
top pick ตัวแรกนะครับ
ครับคุณเอนิดนึงครับคุณเอจริงๆหุ้นอมตะเนี่ยนะไม่ใช่ว่าเป็นหุ้นที่โบรกเริ่มมาเชียร์นะเชียร์ตั้งนานแล้วนะแต่นอกจากราคาไม่ขึ้นแล้วราคายังลงอีกด้วยแม้ว่าช่วงนั้นก็มีข่าวเตรียมจะเปิดเมืองเปิดประเทศเป็นระยะระยะคำถามคือมันเป็นเพราะอะไรมันน่าจะขึ้นไปก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำไปไม่ขึ้นแถมยังลงอีกด้วยซ้ำอะไรฉุดลงมาครับคุณเอ
ครับ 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 ครับจริงๆก่อนหน้านี้นะครับมันไต่ขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าสังเกตดีๆนะครับนะก็คือถ้าดูจากปลายปีที่แล้วนะครับนะของตัวอมตะเองเนี่ยเพียงแต่ว่าเวลาเขาขึ้นเนี่ยอาจจะขึ้นไม่ได้เร็วมากนักนะครับปลายปีที่แล้วราคาหุ้นอยู่ประมาณ21บาทนะครับแล้วก็ไต่ขึ้นไปถึง23บาทนะครับนะก็คือขึ้นประมาณ
โอเค
10% แล้วก็ต้มเตี้ยมตรงนั้นแหละไม่ไปไหนเลยนะครับจนสุดท้ายเนี่ยไม่กี่วันมานี้นะครับก็เลยลงมาหนักเลยนะครับลงมาหนักเนี่ยก็ถ้าเราไปพลอตรูปนี้นะครับกับตลาดหุ้นเวียดนามนะครับก็จะเห็นว่านะครับไปในทางเดียวกันนะครับนะก็คือลงพอๆกับตลาดหุ้นเวียดนามที่ช่วงนี้ทิ้งดิ่งลงมาเลยนะครับนะ
อืม
เวียดนามถ้าเราไปดูใน Aspen ก็ underscore ขีดล่างแล้วก็ VNI นะครับสำหรับนักลงทุนที่อยากจะไปดูตลาดหุ้นเวียดนาม
อืม
underscore VNI พิมพ์เข้าไปนะครับก็จะเห็นนะครับนะก็ร่วงลงมานะก็พอๆกันแล้วก็บวกกับต้องบอกว่าปัจจัยทางด้านของตัวนักลงทุนต่างประเทศที่มีการขายออกมาคือก่อนหน้านี้อมตะก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งนะครับที่ฟันโฟซื้อกลับเข้าไปเยอะนะครับพอช่วงนี้เขาขายเขาก็เริ่มขายออกมานะครับนะก็ทำให้อมตะก็เลยปรับตัวลงมาแรงนะครับนะเพราะฉะนั้นเองผมคิดว่า
ครับ
ความเสี่ยงระยะสั้นเนี่ยเริ่มจำกัดแล้วนะครับนะหลังจากขายลงมาจนทำให้ราคาหุ้นเนี่ยนะครับนะปรับตัวลงมาหนักมากนะคือถ้าตูมไปแค่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับราคาหุ้นลงมาจากประมาณ22บาทลงไปแตะ 18บาท20นะพูดง่ายๆเลยลงเกือบ
อืม ครับ อืม ครับ
20% แล้วนะในสัปดาห์เดียวนะครับนะก็ถือว่าตรงนี้เนี่ยมี margin of safety สูงแล้วนะครับนะดังนั้นผมคิดว่าตรงนี้เองก็เป็นจังหวะแล้วคือเวลาซื้อเนี่ยต้องบอกนักลงทุนก่อนว่าเราต้องกล้าซื้อนะครับตอนที่มันลงมันลึกๆนะครับแล้วมี margin of safety คือหมายถึงว่าโอกาสที่จะลงน้อยนะครับแต่ไม่ใช่ไปไล่ซื้อตอนที่เขาแบบขยับขยับอยู่ข้างบน23 24 upside เหลือไม่เยอะตอนนี้ upside เหลือเยอะไม่กล้าซื้อนะครับพอขึ้นกลับไปใหม่ 22 23ค่อยไปซื้อใหม่อย่างนี้มันก็โอกาสที่เราจะได้
อืม
risk reward เนี่ยสูงๆมันก็น้อยนะครับนะต้องกล้าซื้อตอนที่คนอื่นเขากลัวแต่ต้องอยู่บนพื้นฐานว่ามันจะต้องไม่เจ๊งนะครับนะหรือว่าไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงในเชิงลบมากกว่านี้คือถามตัวเองก่อนว่าณราคาปัจจุบันเนี่ยมันรับรู้ข่าวลบไปหมดหรือยัง
อืม
มีอะไรจะแย่กว่านี้อีกไหมนะครับนะถ้าไม่มีอะไรแย่กว่านี้อีกนะก็โอกาสที่จะมีdownside
อืม
ก็จะจำกัดละนะครับนะเพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่าอมตะแถวๆนี้นะครับนะก็น่าจะค่อนข้างจะมี room คือหมายถึงว่ามี margin of safety สูงแล้วโอกาสที่จะลงก็น้อยนะครับ
ครับ
ผมแถมให้นิดนึงแล้วกันนะครับนะเผื่อว่า นักลงทุนอยากจะรู้ว่าเอ๊ะ Bloomberg Consensus เนี่ยนะครับนะเขาให้ราคาเป้าหมายเนี่ยนะคนที่ให้ต่ำสุดให้เท่าไหร่เราจะได้มั่นใจว่าโอ้ขนาดคนที่ให้ต่ำสุดแล้วนะครับนะก็ยังไม่ได้ต่ำมากจริงๆมีคนที่ให้ต่ำสุดเนี่ยในตลาดนะครับ13.20 บาท
อุ้ย
นะครับ13.20 บาทนะครับนะอันนี้ผมบอกให้นะครับนะแต่ว่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยอยู่ที่22.75 บาทนะเฉลี่ยนะคนที่ให้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่27.50 บาท
ครับ
นะครับแนะนำซื้อ10คนนะครับถือ3คนขาย2คน นะครับนะเราก็ว่าตามพื้นฐานให้ดูนะครับนะจะได้พอเห็นภาพว่าเอาไงดีนะตรงนี้จะซื้อไม่ซื้อดีนะครับนะจะได้พอรู้นะครับ
อืม ครับ ครับ ครับนี่คือหุ้นเด่นตัวแรกโดยคุณเอกิติชาญ CGS CIMB ประเทศไทยเลือกอมตะคอร์ปอเรชั่นเป็นหุ้นเด่นตัวแรกหลักทรัพย์ CGS CIMB ประเทศไทยแนะนำซื้ออมตะแล้วให้เป้าพื้นฐานปลายปีไว้ที่ 24 บาท 60 สตางค์ถูกต้องนะครับคุณเอครับ
ครับผม
ถามตัวอมตะโหจริงๆก่อนหน้านี้นะตั้งแต่เขาเตรียมเปิดประเทศใช่ไหม เราก็นึกว่าโหมันต้องมาสิราคาหุ้นต้องไปดิกลับกลายเป็นลงล่างเฉยเลยอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นกับอมตะกันแน่แล้วโดยเฉพาะ4แท่งแดง4 แท่งแดงล่าสุดเนี่ยลงแบบไม่มีหือไม่มีอือเลยนะครับคุณเปรมสุขครับ
ครับ อาครับ อืม ครับ อา
คำถามคือจะมีโอกาสลงลึกแค่ไหนหาโลเจอไหมครับอมตะครับ
โอเค ครับ อาโอเคก็ได้ครับก็เป็นตัวที่แปลกอะอย่างที่ว่าที่คุณยุทธนาพูดเนาะก็อันนี้เป็นเส้นแนวรับนะครับ อาจจะมีหางยาวๆนิดหนึ่งก็ยังดีดตัวกลับขึ้นไปได้ท้ายสุดก็เหมือนเคยเลยอันนี้พอพูดย้อนหลังก็เหมือนพูดง่ายแต่ถ้าณวันแรกที่หลุดก็คือเปิดมาก็หลุด21บาทถ้าขาย21ตอนนี้ตลาดมันเฉลยแล้วมันก็ลงมาค่อนข้างจะลึกนะครับแต่ถ้ามาตอนนี้สัญญาณใกล้สุดมองคล้ายยังไงก็มองคล้ายเกณฑ์
อืม อืม
Origin นะครับยังมี support ใกล้ๆอยู่ก็คงมองแถว บริเวณแนวรับ low ก่อนหน้านี้มันอยู่ที่ 17.80 บาทนะครับก็มองฐานแถวนั้นแล้วกันยืนได้อาจจะมีโอกาส rebound ดีดตัวกลับขึ้นไปส่วนโซนแนวต้านก็มี 19 แล้วก็เส้น 5 วันก็อยู่สัก 19.60 บาท มองเหมือนกับเซ็ตถ้าลงมาแถว 1,600 โชคดียืนอยู่ลึกหน่อย 1580 แล้วเด้งก็แนวรับแถวบริเวณ 17.8 อาจจะพอ support ได้อยู่เด้งขึ้นมาก็มี 19 แล้วก็ 19.60 บาทเป็น 2 แนวต้านนะครับผมโอ้วันนี้ถามแต่ละตัวมาภาพจะเป็น negative หมดก็เอาใจช่วยนะเราก็
ครับ
บางครั้งพอตลาดลงแรงนี่มาตอบก็ลำบากอยู่แต่ถ้าถามว่าตัดภาพไม่นับทุนคุณเนี่ย เวลาที่คุณเห็นภาพหุ้นความจริงก็เป็นไอเดียที่ดีนะเอาตัดต้นทุนที่คุณมีออกไปก่อนแล้วกัน ถ้าณตอนนี้คุณไม่มีหุ้นตัวนี้อยู่คุณจะซื้อไหมตัวอมตะผมก็ถามคำนี้ก่อนถ้าจะซื้อซื้อที่เท่าไหร่ถ้าเป็นผมผมก็ซื้อแถวสัก 17.8 เนาะแล้วถ้าลงไปแถวนั้นผมก็ซื้อลุ้น rebound แล้วกันถ้าลงไปแล้วเด้งได้ก็มีแนวต้าน19กับ 19.6 แต่ถ้า 17.8 แล้วยืนไม่อยู่ทำ low ใหม่ low ใหม่ของเขาคือ 17.20 หลุดตรงนั้นผมค่อย cut อันนี้ผมเอาเฉพาะช็อตใหม่ที่เข้าไปเล่นแล้วกันจะได้วางแผนได้ง่ายขึ้นพอไปดูทุนเดิมเดี๋ยวกลายเป็นว่า ไม่สามารถที่จะกำหนดกลยุทธ์ใหม่ได้งั้นเอาแนวเป็นว่า
ครับ
ถ้าไม่มีของอยู่ 17.8 น่าจะเป็นแนวที่พอลุ้น rebound ได้ถ้า rebound ได้จริงก็มี 19 กับ 19.6 เป็น2แนวต้านแต่ถ้าผิดทางอีกครั้งหนึ่งก็ 17.2 นะครับที่เป็น low ใช้เป็นแนว cut ไปครับผม
ครับ โปร 5 เดือน 5 สำหรับหลักสูตรปิดออนไลน์ชมผ่านทาง Facebook กลุ่มปิดมีโปรพิเศษได้รับส่วนลดพิเศษเพิ่มจากเดิมอีก 10% สำหรับหลักสูตรปิดออนไลน์ Money Plus ออนไลน์ 001 ถึง 007 นะครับสนใจเชิญครับสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ